ปัจจุบันในประเทศไทยเรามีคนไข้ข้อเข่าเสื่อมอยู่ประมาณสัก 6 ล้านคน โดยเฉพาะอายุมากกว่า 60 ปีจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมอยู่ 30-40% คนไข้หลายๆรายมีข้อเข่าเสื่อมชนิดรุนแรง แล้วก็มีการใช้งานข้อไม่ดีละก็ยังไม่อยากจะผ่าตัดเพราะกลัวว่าผ่าตัดแล้วจะเดินไม่ได้ ข้อเข่าเสื่อมก็มีความรุนแรงหลายระดับ ซึ่งถ้าเป็นไม่รุนแรงนักก็จะรักษาโดยวิธีไม่ผ่าตัด เช่น การรักษาด้วยยา การเสริมกล้ามเนื้อรอบๆข้อ เรามักจะเลือกการผ่าตัดในกรณีที่คนไข้เป็นข้อเข่าเสื่อมชนิดรุนแรง ซึ่งก็ต้องมีองค์ประกอบก็คือ 1 ก็ต้องมีอาการ ร่วมกับการใช้งานข้อเข่าผิดปกติทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยลดลง คนไข้หลายๆรายมีข้อเข่าเสื่อมชนิดรุนแรงก็ยังไม่อยากจะผ่าตัดเพราะกลัวว่าผ่าตัดแล้วจะเดินไม่ได้ กลัวว่าตอนนี้ยังพอเดินได้บ้าง กลัวผ่าเสร็จแล้วจะเดินไม่ได้เลย ส่วนที่2ก็คือกลัวเจ็บ คนไข้ส่วนใหญ่จะกลัวว่าผ่าตัดแล้วเจ็บกว่าจะหายช้า โดยปกติผ่าตัดข้อเข่าเทียมผลการรักษาก็ดีมากอยู่แล้ว ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยปัจจุบันพอเราใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยเนี่ยคนไข้มีความเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยให้การผ่าตัดสำเร็จได้ปลอดภัยมากขึ้น กลับไปเดินได้ดีขึ้นแล้วก็เจ็บน้อยลง การใช้หุ่นยนต์เนี่ยมันการช่วยให้การผ่าตัดเราดีขึ้นเข้าไปอีก ศูนย์แพทย์กาญจนาภิเษกเราก็ผ่าตัดทั้งแบบใช้หุ่นยนต์และไม่ใช้หุ่นยนต์มากกว่า 600 เข่าต่อปี ซึ่งปัจจุบันสัดส่วนการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์เนี่ยก็มีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันก็มากกว่าการผ่าตัดแบบไม่ใช้หุ่นยนต์ ต้องย้อนไปที่ศูนย์ SI Elite ก็คือศูนย์ผ่าตัดข้อเทียมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โดยท่านอาจารย์กิรติเจริญชนวานิชหัวหน้าภาควิชาในปัจจุบันเนี่ยซึ่งอาจารย์เล็งเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาพัฒนาให้การผ่าตัดข้อเข่าเทียมในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการรักษามากขึ้น ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกก็เริ่มนำหุ่นยนต์เข้ามาใช้หลังจากศิริราชประมาณ 1 ปี หุ่นยนต์เนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องมือที่มาช่วยให้เราทำงานหรือผ่าตัดได้ดีมากขึ้น หุ่นยนต์จะมาช่วยในเรื่องของการตัดกระดูก วางตำแหน่งของข้อเทียม การประเมินเนื้อเยื่อรอบๆข้อ การประเมินความแม่นยำในการตัดกระดูก การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยเราประเมินได้ 2 แบบใหญ่ๆ ก็คือ 1. ประเมินแนวแกนของข้อเข่า 2 ก็คือการวัดประเมินเรื่องความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อ เพื่อจะดูว่าข้อเข่าเวลาเราใช้งานแล้วในท่าเหยียดกับท่างอเนี่ยมันมีความสมดุลกันไหม ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้การใช้งานข้อเข่าโดยเฉพาะการงอเหยียดเนี่ยได้ผลดีมากขึ้น เมื่อวานที่ผ่าตัดก็เป็นคนไข้ที่ปวดเข่ามาหลายปี จนเดินไม่ได้ละ ซึ่งได้ผ่านการรักษามาทั้งการฉีดยาทานยา การรักษาทั้งเรื่องกายภาพอะไรก็ทำมาหมดละ แล้วก็เหตุผลหนึ่งก็คือคุณลุงเขารู้ว่ามีหุ่นยนต์ทำให้เพิ่มความมั่นใจว่าน่าจะได้ผลดี ขั้นตอนการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนี่ก็จะมี 1 การเตรียมผู้ป่วย การเตรียมหุ่นยนต์ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม อันที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนกระดูกของผู้ป่วย ให้หุ่นยนต์รู้จักทำให้หุ่นยนต์เนี่ยรู้ตำแหน่งต่างๆของข้อของผู้ป่วย ต่อไปก็เป็นการตรวจประเมินความตึงของเนื้อเยื่อ ความโก่งของข้อเข่า ถ้าคนไข้ที่มีความผิดรูปมาก เราก็จะต้องมีการวางแผนในการตัดกระดูกไม่เท่ากัน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนว่าเราจะตัดกระดูกและใส่ข้อเทียมขนาดเท่าไหร่ เพื่อให้ช่องว่างของข้อเข่าสมดุลกันในระหว่างท่าเหยียดกับท่างอ ขั้นถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการตัดกระดูกด้วยหุ่นยนต์ แล้วก็การตรวจประเมิน เมื่อเราตัดเสร็จเนี่ยเราก็สามารถตรวจประเมินได้ว่าผิวข้อ หรือผิวกระดูกที่เราตัดเนี่ยมีความแม่นยำเท่าไหร่ ความละเอียดถึงขั้น 1 มิลลิเมตรหรือการปรับองศาได้ถึง 0.5 องศา เพื่อให้เกิดความแม่นยำสูง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ข้อเทียมที่ยังไม่ใช่ข้อจริง เพื่อลองตรวจประเมินว่าข้อเทียมที่ใส่ไปแล้วเนี่ยการเคลื่อนที่ข้อความตึงเนื้อเยื่อเป็นอย่างไร ก็สามารถตรวจประเมินด้วยหุ่นยนต์ได้ จนศัลยแพทย์เนี่ยพอใจข้อเทียมที่เราใส่เราก็จะใส่ข้อจริง แล้วก็สามารถตรวจประเมินซ้ำได้อีกรอบหนึ่งจะเห็นว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะมีการตรวจวัดตรวจประเมินอยู่ตลอดเวลาทำให้ความแม่นยำของการผ่าตัดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หลังผ่าตัดวันนี้ก็ครบ 1 วันอาการปวดก็ไม่มากนัก ฝึกงอเข่าก็ได้ประมาณ 90 องศาก็ถือว่างอเข่าได้ดีวันนี้คนไข้ก็ฝึกเดินกายภาพได้ สามารถที่จะเดิน walker ได้ถึงห้องน้ำ การใช้เทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจของคนไข้ต่อการรักษา ใช้หุ่นยนต์หรือใช้แขนกลเข้ามาช่วยในการผ่าตัดก็จะช่วยลด error ในการผ่าตัด เมื่อเรา error น้อยความปลอดภัยของการผ่าตัดก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อเราใช้เทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยเราก็ได้พัฒนาตัวเราเองด้วย เพราะเราก็สามารถที่จะผ่าตัดได้ดีมากขึ้น โดยใช้หุ่นยนต์มาช่วยในการศึกษา อันที่ 2 ก็เป็นการยกระดับของทีม ทีมที่เป็นทีมสายวิชาชีพก็จะสามารถยกระดับความรู้ แล้วก็สามารถลดความเชี่ยวชาญได้ อันที่ 3 ก็เรื่องการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็น Resident แพทย์ประจำบ้าน หรือนักศึกษาแพทย์ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ รวมถึงงานวิจัย เองเราก็สามารถที่พัฒนางานวิจัยหรือความรู้ใหม่ๆได้มากขึ้น ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยในระยะที่รุนแรงที่ผ่านการรักษามาแล้วนะแล้วไม่ได้ผลดี ก็อยากจะเชิญชวนนะว่าการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ได้ผลดี ไม่ว่าจะผ่าตัดโดยปกติ หรือผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ ผู้ป่วยสามารถกลับไปเดินยืนใช้งานข้อเข่าได้ดี ถ้าสนใจจะมาปรึกษาหรือผ่าตัดที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกก็สามารถเข้ามาปรึกษานัดตรวจประเมินก่อนผ่าตัดได้ ทางเราก็ยินดีที่จะดูแลผู้ป่วยทุกคนอยู่แล้วครับ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพ อย่าลืมมาพบหมอกันนะครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน